ดราม่าสนั่นในโลกโซเชียล สืบเนื่องจากมีเพจนางงามทีมคัมโบเดีย ได้โพสต์รูปนางงามผู้เข้าประกวดนางงามจักรวาลกัมพูชา สองพันยี่สิบสอง Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังประกวดกันอยู่ในช่วงเวลานี้ โดยห้องเสื้อกัมพูชาคัดลอกผลงานลาหูอมจันทร์ของศิลปินไทย ไปตัดชุดผู้เข้าประกวด Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบสอง ในชุดเดรสสั้นสีดำ สกรีนลายลาหูอมจันทร์สีทองบนชุด เป็นเหตุให้คุณทิติเกตธรรมเจ้าของผลงานโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่าไม่ถามสักคำหรือคุยกันคนละภาษาวะ ผมทวงสิทธิ์อะไรได้มั่งครับ แชร์ไปเยอะๆครับ เอาให้อายเลยครับ แฮชแท็กแย่มาก และคอมเมนต์ในเพจนางงามกัมพูชาว่า งานออกแบบพระราหูเป็นงานที่ฉันเขียนขึ้นมาเป็นลิขสิทธิ์ของฉัน คุณนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้ คุณกำลังไม่ให้เกียรติสติปัญญาของคุณเอง คุณกำลังละเมิดลิขสิทธิ์งานศิลปะอย่างรุนแรง คุณแย่มาก งานนี้เจอทัวร์เขมรลงยับ พาแห่มาเคลมวัฒนธรรมร่วมอุษาคเนย์เพียบ ทางห้องเสื้อ Iris Cambodia ที่จัดทำชุดดังกล่าวออกมาแก้ต่างอ้างว่าทางห้องเสื้อไม่ได้คัดลอกผลงานจากประเทศไทย เพียงแต่ใช้ผลงานศิลปะที่นำรูปมาจากเว็บไซต์ Pinterest ซึ่งเป็นที่รวมแรงบันดาลใจและไอเดียสร้างสรรค์จากผู้ใช้ทั่วโลก แต่ไม่ใช่เว็บไซต์แจกภาพฟรีแต่อย่างใด ดังนั้นทุกภาพใน Pinterest มีเจ้าของลิขสิทธิ์ โดยต้นทางอาจอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้นำไปใช้ ล่าสุดคุณทิติได้ทำการอัปเดตเรื่องราวดังกล่าว โดยระบุว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรวบรวมต้นฉบับชิ้นงานและรายละเอียดเพื่อใช้ยืนยันว่าเราคือเจ้างาน เพื่อประสานไปยังกัมพูชา ขอบคุณทุกสื่อที่ช่วยดันเรื่องและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ อย่างไรก็ตามกรณีการละเมิดลิขสิทธิ์โดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นเคยเกิดขึ้นแบบนี้หลายครั้งแล้ว ซึ่งครั้งนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากกรมลิขสิทธิ์ประเทศกัมพูชา